ค่ะทุกคนวันนี้เรามาเจออะไรไม่รู้ค่ะ อยู่ในป่ามัน ทุกคนดูสิคะ ว้าว เนี่ยดอกบักไงเลย นี่จีจีมันจีจี
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
เฮ้ย มีอีกไหมเอ่ย โอ้ ดอกงามนะ
มันกำลังโผล่อีกมันต้องมีอีก
ตาจอยขออนุญาตผู้ชมด้วยนะคะตาจอยถอดเสื้อตาจอยร้อน <laughs> กำลัง มาวัดที่กันนะคะ แต่เดินเข้ามาเจอเห็ดค่ะ ทุกคน เอาไปปนพี่น้อง
ดีไม่ดีตัดมันแล้วจะเห็นไปอีกนะเนี่ยผมว่า
เป็นไปได้เพราะว่าพอเคยได้เป็นแกงอ่ะปลามันอ่ะ
นี่ขนาดไถเนาะขนาดไถอะไรทุกปีมันก็ยังมี
บ่ต่อไม่ไอ้ปวกมันกอไหม มันเป็นมันเฮ็ดไอ้โพงทำปวกไหม
ดอกโอเคเลยอ่ะทุกคน โอ้โห สวยงามสวยงาม ค่ะยังไงก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเพิ่งฝึกถ่ายนะคะทุกคนแล้วยังไงก็จะมาเจอกันอีกนะคะตอนนี้เปลี่ยนเป็นช่อง
กบเนี่ย
พรีม&พี Family ค่ะยังไงก็กดแชร์ กด
บ้านรอง
ติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
รองผู้การราชเกียรติต่อไป นั่นละ